แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเสาวรสนะคะ เราใช้สองลูก วันนี้จะทำเป็นสองสูตรสองแก้วนะคะ สับปะรดแล้วก็มะม่วงสุกนะคะ สองอย่างนี้จะไม่ได้หวานมากนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใส่เสาวรสลงไปก่อนค่ะ เสาวรสนี้มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะคะ เพื่อนๆมีวิตามินหลากหลาย แล้วก็มีไฟเบอร์ที่สูงนะคะ สำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ ขับถ่ายไม่สะดวกแนะนำให้ไปหามาลองทานดูเนาะ ทานต่อเนื่องนะคะ เขาจะมีความเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็มีกากใยสูงนะคะ กลิ่นก็หอมด้วยเนาะ แล้วก็เราจะใส่มะม่วงสุกสักครึ่งลูกนะคะ เสาวรสวันนี้ใช้หนึ่งลูกแบบไม่ได้ใหญ่นะคะ มะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกก็กากใยเยอะ แล้วก็ตามด้วยสับปะรดสัก สี่ห้า ชิ้นนะคะ สูตรนี้จะเหมาะกับคนที่ มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ เพราะว่าผลไม้ทั้งสามอย่างนี้ค่อนข้างที่จะมีกากใยเยอะเนาะ ใส่น้ำแข็งบดลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เทใส่แก้วนะคะ พร้อมดื่มนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่แบบได้รสชาติแบบจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรเนาะ ความหวานเราก็จะได้จากมะม่วงสุกซะส่วนใหญ่นะคะ สดชื่นมากนะคะ ชื่นใจมาก แล้วก็กลิ่นหอมเสาวรสกับมะม่วงนี่แบบ มาแบบเต็มๆเลยนะคะ อีกแก้วเราจะปั่นใส่เป็นเครื่องปั่นแบบพกพานะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยมะม่วงสุกนะคะ เป็นมะม่วงสุกน้ำดอกไม้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยเสาวรสค่ะ แก้วนี้นะคะ เราจะปรุงรสนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมหญ้าหวานสักครึ่งช้อนชา เพื่อที่จะให้มันกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ส่วนแก้วแรกเราไม่ได้ใส่เนาะ จากนั้นนะคะ ก็จะปิดฝาเลย สูตรนี้ไม่ใส่เกลือค่ะ แล้วก็นำนะคะ ตัว มอเตอร์นะคะ ของเครื่องปั่นเนาะ มาใส่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เพียงแค่กดปุ่มนะคะ อยากจะบอกว่าสะดวกมากนะคะ คือ เป็นเครื่องปั่นแบบพกพาแล้วก็ไร้สายด้วยนะคะ ใครที่ชอบกินพวกน้ำปั่นโดยเฉพาะหน้าร้อนนี้นะคะ ลองไปหามาใช้กันดูเนาะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย จนถึงพันกว่าบาทนะคะ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นตาม Facebook นี่เยอะมากนะคะ ลองไปหาดูเนาะ พกง่ายน้ำหนักไม่เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้แก้วก็ได้เนาะ เราใส่ผลไม้ไปแช่ตู้เย็นที่ออฟฟิศแล้วก็ค่อยปั่นใส่น้ำเปล่าก็ได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ แก้วนี้อยากจะบอกว่ากลมกล่อมมากๆนะคะ อร่อยมากนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำดูกันเนาะ คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินเสาวรสอยู่แล้วนะคะ คือมันก็เลยแบบยิ่งอร่อยไปใหญ่เลย กลิ่นหอมมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ